วันนี้เราจะมาเรียนประโยคภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ใช้ได้จริงค่ะ มาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะฟังอย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ใครอยากได้ไฟล์เสียงสามารถส่งทางไลน์ได้ค่ะ แอดไลน์แม่หญิงลงไปเลยนะคะ มาฟังประโยคไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฮาจิเมะมาชิเตะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ครับ ตรงนี้เวลาเราเจอคนญี่ปุ่นครั้งแรกเขาก็จะใช้ ฮาจิเมะมาชิเตะ ในการทักทายนะคะ ไทยการาคิตะ ยาดาเดส ชื่อยาดามาจากเมืองไทยค่ะ何と呼べばいいですか？ให้เรียกว่าอะไรดี ยาดาโตโยนเดกุดาไซ เรียกว่ายาดาก็ได้ค่ะ ครับ出身はどこですか？บ้านเกิดของคุณอยู่ที่ไหนเหรอคะ ครับ出身はタイです。บ้านเกิดอยู่ที่ไทยค่ะ ครับ私は刺身が好きです。ฉันชอบซาชิมิ私は日本語を勉強するのが好きです。ฉันชอบเรียนภาษาญี่ปุ่น一緒に京都に行かない？ไปเที่ยวเกียวโตด้วยกันไหม私は料理が苦手です。ฉันทำอาหารไม่เก่ง私は三人兄弟です。ฉันมีพี่น้องสามคน私は大抵六時に起きます。ปกติฉันจะตื่นหกโมง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองนะคะ ใครอยากเรียนแบบเจาะลึก private ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ที่แม่หญิงโชว์นี่เลยนะคะ และก่อนจะจบก็คือวันนี้ขอประชาสัมพันธ์ อีบุ๊ก เล่มที่สองของแม่หญิงพร้อมส่งให้กับทุกคนแล้วค่ะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ